สวัสดีค่ะปูเป้ KRK Property นะคะวันนี้จะพามาเปิดห้องสุดหรูค่ะนี่ค่ะ จะเป็นทำเลทองใกล้สนามบินดอนเมืองนะคะทุกคน แล้วก็อยู่ใกล้รถไฟฟ้าด้วยแค่เจ็ดแปดร้อยเมตรเท่านั้นลูกค้าสามารถนั่งวินหรือว่าเดินก็ได้นะสะดวกสบาย แล้วก็ตรงนี้นะคะทำเลทองใกล้ Robinson ใกล้เซ็นทรัลใกล้ทุกสิ่งทุกอย่างตลาดนะคะห้างต่างๆนะคะเรามาเริ่มห้องนอนแรกก่อนดีกว่า ห้องนอนแรกนี่ค่ะนี่ พื้นที่ของเรา สามสิบห้า ตารางเมตรเลยทุกคนเหมือนอยู่ สี่สิบห้าสิบ ตาราง เพราะว่าเราใช้สี earth tone แล้วก็เฟอร์นิเจอร์เราให้จัดเต็ม หน้าต่างมีทุกห้องทุกทิศทาง อันนี้จะเป็นแบบใหม่เลยนะคะ เรายังไม่ได้แกะห่อเลย เพราะว่ามันจะแบบว่าใหม่มากเลยนะคะ จะใหม่มากเลย ฉะนั้นถ้าใคร นี่ นี่ค่ะ ลูกค้ามาดูตรงนี้เลย ห้องนี้นะคะ ดีมากๆเลยนะคะนี่ก็จะเป็นทางเข้าโครงการแล้วตรงนั้นเห็นไหมนี่ค่ะ นี่ก็จะติดถนนสงประภาเลยนะคะ โอ้โหใกล้แบบใกล้อย่างแรงเลยนะคะ นี่ค่ะ เดินทางสะดวกมากนะคะ แล้วก็ถนนในโครงการของเรากว้างมากๆเลยนะคะ นี่ แล้วก็ลมเข้าแบบเย็นเห็นปะเห็นเห็นผมปลิวปะคือเย็นมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ใครได้ห้องนี้ไปก็ถือว่าถูกหวยอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอนของเรานะคะ มีเฟอร์นิเจอร์ให้เลยแบบนี้นะคะ เฟอร์นิเจอร์ built-in built-in ให้สวยงามลงตัวแล้วก็อย่างดี อย่างดีเลยนะคะลูกค้าสามารถวางทีวีตรงนี้ก็ได้นะคะ นี่แล้วก็จะมีที่นอนใช่ป่ะที่นอนเดี๋ยวเราเอามาให้อีกทีนึงนะคะ ที่นอนเตียงนอนใช่ป่ะตู้เสื้อผ้าก็แบบ built-in แบบสูงมากนะคะ สามารถใส่ของได้แบบโอ้โหใส่ชุดเดรสยาวก็ได้ใส่แบบครึ่งท่อนแบบนี้เก็บของข้างบนได้นะคะนี่ สวยงามลงตัวฝั่งนี้นะคะ เก็บของห้อยอะไรได้ตรงนี้ได้นะคะ นี่ค่ะ เฟอร์นิเจอร์อย่างดีนะคะเนี่ยนะคะมีกระจกอะไรให้ด้วยนะคะนี่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ชั้นวางทีวีนะคะชั้นวางตู้โชว์อะไรนะคะ สวยงามนะคะ มาดูด้านนี้ค่ะ ลูกค้ามาดูฝั่งนี้เลย ห้องรับแขกค่ะทุกคนห้องรับแขกใหญ่มากนะคะ สามารถรับประทานอาหารตรงนี้ก็ได้นะคะแล้วก็นั่งดูทีวีทีวีอะไรตรงนี้ก็ได้นะคะนี่โซฟาอะไรแล้วก็ตรงนี้ค่ะ นี่ เก็บของได้อีกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เก็บของนะคะ เก็บไปเลย แบบเยอะ เก็บไปเลยแบบเยอะได้เลยนะคะ เนี่ยเห็นว่ามีสามบานใหญ่มากเลยนะคะ สามบานใหญ่มากนะคะ นี่ สวยงามนะคะ มันจะเป็นสีแบบ earth tone นะทุกคนเป็นสีแบบลายไม้สีขาวอะไรเงี้ยพื้นก็เป็นพื้นลายไม้ใช่ป่ะแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ของเราก็เป็นลายไม้นะคะนี่ก็เป็นลายไม้เหมือนกันนะคะ match ทุกอย่างนะคะ modern แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะ อ่ะโซฟาค่ะทุกคนโซฟาสวยงามนะคะแบบนี้เลย นี่สามารถนั่งดูทีวีเอาวางวางทีวีตรงนี้ก็ได้นะคะเอาเราจะทำเป็นแบบห้อยตรงนี้ใช่ป่ะ เอาเป็นทีวีสกรีนแบนอย่างนี้ก็ได้แบบห้อยวางตรงนี้ก็ได้นะคะแล้วก็สามารถนั่งรับแขกเราตรงนั้นแล้วก็ดูทีวีตรงนี้ก็ได้นะคะสวยงามนะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นหน้าต่างทุกคน หน้าต่างเนี้ย เราก็ ดูวิวดูอะไรได้เลยนะคะหน้าต่างมีเยอะนะคะมีทุกห้องเลย ห้องรับแขกก็มีห้องนอนก็มีห้องครัวตรงนั้นมีระเบียงแล้วก็หน้าต่างระเบียงด้วยนะคะไม่ใช่จ้ะมีระเบียงด้วยนะคะกว้างมากเลยนะคะนี่ค่ะ ถ้าเราจะเปิดเปิดหน้าต่างไปก็แบบโอ้โหแบบ แบบกว้างใหญ่นะคะนี่ค่ะกว้างใหญ่มากนะคะ จะเห็นจะเห็นว่าทุกห้องของเราก็โอ้เต็มหมดแล้วนะคะใครได้ห้องนี้ไปก็ถือว่า คุ้มสุดๆนะคะใกล้สนามบิน ดอนเมืองแค่หนึ่งกิโลเดินทางสะดวกมากจะใช้ เครื่องบินนะคะในการเดินทางเที่ยวรอบโลกหรือว่าจะเที่ยวในประเทศก็โหใกล้มากเลยนะคะหรือว่าลูกค้าจะไป บี ที เอส นะคะก็เพียงเจ็ดแปดร้อยเมตรเท่านั้นจะเดินจะเดินทางจะอะไรได้หมดนะคะจะขับรถก็ได้จะเห็นว่าตรงนี้ค่ะลูกค้ามาตรงนี้เลย ดูอีกรอบนึงนะคะ นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหน้าโครงการของเรานะคะเนี่ยออกไปนิดเดียวก็เป็นถนนใหญ่แล้วนะคะเนี่ยสามารถสามารถขับรถเลี้ยวเข้ามาในโครงการได้แบบโอ้ง่ายสบายๆเลยนะคะเหมือนอยู่รีสอร์ทเลยข้างล่างก็แบบสระว่ายน้ำใหญ่มากนะคะสามารถแบบโอ้ยว่ายน้ำอะไรเสาร์อาทิตย์ได้เลยนะคะเนี่ยค่ะจะซื้อลงทุนอยู่แล้วซื้ออยู่เองก็คุ้มคุ้มสุดเลยอ่ะมาดูตรงนี้ต่ออันนี้เป็นครัวนะคะทุกคน ครัวเนี่ยก็ก็จะมีซิงค์ล้างอะไรอย่างเงี้ยเก็บของนะคะตรงนี้ก็ทำอาหารไปเสียบปลั๊กเสียบอะไรได้ตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะเฟอร์นิเจอร์ก็บิ้วให้แล้วเรียบร้อยนะคะเก็บของได้ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะมีประตูมาสไลด์กั้นโซนระเบียงกั้นทำครัวกั้นออกไปนะคะกั้นเป็นสัดเป็นส่วนนะ นี่ ใครสนใจทักเข้ามาเลยเบอร์ศูนย์เก้าศูนย์เก้าแปดเก้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ นะศูนย์เก้าศูนย์เก้าแปดเก้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะปูเป้ KRK Property นะคะนี่ค่ะจะพามาดูส่วนกลางใหญ่มากนะคะนี่เป็นสระว่ายน้ำในโครงการของเรานะคะ เหมือนคอนโดรีสอร์ทเลยทุกคนนะคะเหมือนอยู่ในรีสอร์ทเนาะแต่ว่านี่จะเป็นคอนโดที่ลูกค้าสามารถซื้อลงทุนหรือว่าซื้ออยู่เองก็ได้นะคะนี่ค่ะ นี่ ว่ายน้ำได้แบบว่าโอ้โหจุใจต้องมีมีอ่า มีแบบว่าซุ้มตรงนั้นด้วยนะคะลูกค้าสามารถเข้าไปนั่งในเกาะที่เป็น <laughs> มันจะอยู่ล้อมรอบสระว่ายน้ำนะตรงนั้นได้เลยนะคะสวยงามนะบรรยากาศแบบโอ๊ยเหมือนอยู่รีสอร์ทนะทุกคนเนี่ยค่ะลมพัดดีมากเลยนะคะแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนนะคะ สวนนะคะตอนนี้วิวสระมีจำนวนจำกัดแล้วนะคะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าเป็น กระจกตรงนั้นก็ลูกค้าก็จะสามารถเข้าไปออกกำลังกายอะไรได้นะคะ ใกล้สนามบินดอนเมืองแค่หนึ่งกิโล บี ที เอส แค่ เจ็ดแปดร้อย เมตรนะคะทุกคนทำเลทองมากๆเลยอยากให้มาดูนะ คอนโดรีสอร์ทของเรา ราคาเริ่มต้นแค่หลักสองเท่านั้นลูกค้าโอ้โหลมพัดอย่างดีเย็นมากนะนี่ค่ะ มาดูตรงนี้โอ้โห นี่นี่เราลองมานั่งตรงนี้ดู เราลองมาแบบว่า มาอยู่อยู่โซนฝั่งนี้ดูนะคะนี่ถ้าเรานั่งตรงนี้ใช่ไหมเราก็จะเห็นวิว เอ๊ะแบบนี้เลยนะคะนี่ก็มีเก้าอี้น่ารักกุ๊บกิ๊บนะคะตรงนี้ค่ะก็จะโยกได้อะ ฟึบฟึบแบบนี้ได้นะคะแล้วก็อ่ะมาดู ได้นะคะก็จินตนาการว่าเรานั่งฝั่งนู้นใช่ป่ะเราก็หันมาฝั่งนี้ก็ได้แต่ตอนนี้เราอยู่ในซุ้มซุ้มตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นวิวประมาณนี้แล้วก็ใส่ชุดว่ายน้ำอะไรตรงนี้นะคะแล้วก็เดินลงสระสวยๆได้เลยว่ายน้ำได้ กว้างใหญ่นะคะ สนใจโทรเข้ามาเบอร์ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์นะคะฝั่งนี้ก็เป็นสวนโอ้โหสวยมาก ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์จำนวนจำกัดนะคะทุกคนนี่ค่ะโอเค